ว่าต้องสู้แค่ไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป สู้สวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนไกลเพื่อจะเคียงข้าง
สวัสดีทุกคนได้เอาน้ำที่เกม นี่ก็จะมาแคสเกมแหกคุก ซึ่งเพิ่งโหลดมาเล่น ไม่มีอะไรไง อ่ะมาเล่น ไป
Oh, you.
อะไรวะเนี่ย
You're free to go.
ข้าม อ่ะ เอ่อ เอาอะไรดีอะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อาร์ พี จี ยิงแม่งเลย อ่ะ มาดิ เอามาครับจังหวะนี้ เอาเลงและยิง ว้าว เอ้าเฮ้ย โอ้ตายเลย เออลองที่จอดิ น่าจะได้ ใช่ไงวะ ฉันไม่เป็นเฉย โอ้โห เอา ตายปะเนี่ย อ้าว เออ มันต้องดนตรี ทึบแสงเหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรฟะ เฮ้ย เฮ้ย รอดปะเนี่ย รอดปะเนี่ย รอดปะวะ เฮ้ย รอด ไอ้เชี่ยรอดไปใต้มิติเลย อะ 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 ไหน ลองใหม่สิ เอ้า โฆษณาขึ้นอีก เดี๋ยวตัดไปตอนโฆษณาหาแล้วกัน โอเคครับ นะ เออ โฆษณาหาแล้ว อันนี้ไม่ได้ลองใช้แรงสิ งัด ลงไป เฮ้ย วัดตาแห้ว อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ทางนี้ เออ อย่างนั้น อย่างนั้นแหละ อย่างนั้น ลงทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ The Matrix ไงวิ่งต่อ จังหวะนี้เรา ดู เฮ้ย เตรียมพร้อม เตรียม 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 เฮ้ย เตรียม เตรียม อะไรวะ ไม่รู้อะแต่กดไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย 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 รอดปะเนี่ย กดไว้นะ เฮ้ย รอดทุกคน เฮ้ย รอด รอด เอ้า สรุปใช้ไม่ได้นะ เครื่องดื่ม อึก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  อ๋อ อะไรวะน่ะ เอ้า อะไรฟะ โอ้ โอ้โหยังโหด คือตัวนี้นะ โอ้ เอาตำรวจทำลายทิ้งขยะเลย ทิ้งขยะเลย เออ อย่างนั้นแหละ เดาถูกได้ไงวะ ว่าเอาทิ้งขยะ เอามากินหน่อยดิ อร่อย อร่อยมาก เฮ้ย รอด เอา เอา เอาเป็นไรอะ ฮะ ปวดท้อง อะไรอะ ผลข้างเคียงรวมถึงคลื่นไส้ปวดหัว ใจเต้นแรงแล้ว โอ้ยเหี้ย หัวใจวาย เฮ้ย การโอน เอาอีกแล้ว อีกแล้วทุกคน
お邪魔します。
อะไรไม่ได้
すごい。これが腕枕というものか。司ちゃんの体温が。
อืม อันนี้ไม่ได้ตัดนะทุกคน ลองไหม โทรศัพท์มือถือไหม โทรศัพท์มือถือ เฮ้ย ทนาย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ไม่คุยอย่างนานเลยนะ เป็นชั่วโมงเลยทุกคน โอ้โห ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เออ เรือตะ อะไรไฟเหรอ ไฟตะไบเหรอ ลองลงหน้าต่างดิ เป็นยังไง อืม โอ้ตกตึกตาย อันนี้น่าจะได้ ผมว่ามันต้องเอาไปฟาดตำรวจแน่เลย ใช่ปะ ผมเคยดูพี่เขาดู แต่ดูนานแล้วล่ะ ลืมไปแล้ว อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย มาอีก อ้าว อ้าวตำรวจมา ลองระเบิดดิ ระเบิดโรงพักดิ จะได้หรือเปล่า เอามันได้เข้ามาเฉยเลยอะทุกคน ลองระเบิด ลองใหม่ ลองไปอีก ไปทางนี้สิ ซ้าย ลองไปซ้าย ลองไปซ้าย อันนี้ก็หกนาทีแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เอา ลงมาดีๆเฉย ลองใหม่สิ นะ ผมเลย อันนี้แล้วกันนะทุกคน บอกรีบ
อะไรไม่ได้ยิน
อืมอืม อืม เออนะ เพื่อนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะบ๊าย
ว่าต้องสู้ ทำไม ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปสู้สวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนไกลเพื่อจะเคียงข้าง